มะม่วงปั่นหรือว่ามะม่วงสมูทตี้มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากินมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเรานำมะม่วงมา 100 กรัมนะครับ หลังจากนั้นเทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ วันนี้เราใช้มะม่วงแช่แข็งนะครับ เพราะว่าหาง่ายนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงต่อเลยนะครับ เราใส่น้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงหรือว่าไซรัปมะม่วงนะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงนี้เราใส่ไป 60 ml นะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 10 ml นะครับ เทลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะครับ นมสดนี้เราก็ใส่ไป 10 ml เหมือนกันนะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้เราใส่ไปปลายช้อนชานะครับ หรือว่า 1 ฉึกนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้เครื่องดื่มของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราใส่ไป 120 ml นะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งเปล่านะครับ น้ำแข็งเปล่านี้เราตักให้เต็มแก้วเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 16 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ กับเมนูมะม่วงปั่นหรือว่ามะม่วงสมูทตี้นะครับ น้ำแข็งนี้เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อันนี้คือเมนูมะม่วงปั่นหรือว่ามะม่วงสมูทตี้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตาม หรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน วันนี้สอนทำแบบง่ายๆนะครับ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยครับ กับเมนูมะม่วงปั่นหรือว่ามะม่วงสมูทตี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยเข้มข้นมากๆ หอมๆเลยครับ หอมมะม่วงมากๆเลยครับ เมนูนี้เข้มข้นมากๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ เข้มข้นสุดๆเลยครับ สีสวยน่ากินหอมๆเลยครับ เทลงไปเลยนะครับ เข้มข้นมากๆเลยครับ สีสวยมากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งโดยมะม่วงนะครับ ที่เราหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ มะม่วงหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ ตกแต่งให้น่ากินหรือว่าตกแต่งให้สวยงามนะครับ วางลงไปเลยนะครับ มะม่วง สีสวยน่ากินมากๆเลยครับทุกคน วางลงไปเลยนะครับ ละมุนมากๆเลยครับ เมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูมะม่วงปั่นหรือว่ามะม่วงสมูทตี้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ